วันนี้นะคะจะมาคุยกันเรื่องของงบประมาณนะงบประมาณการก่อสร้างนะคะหรือว่า Budgeting นั่นเองนะใครที่ยังไม่คุ้นกับคำนี้นะคะเดี๋ยวค่อยๆคุยกันไปเรื่อยๆนะว่า Budgeting คืออะไรนะคะแล้วก็การทำ Budgeting ขั้นเทพคืออะไรนั่นคือการหาว่า กำไรเราหายไปไหนนะทุกคนต้องอยากรู้แน่นอนเนาะเพราะว่าวันนี้เราทำธุรกิจนะไม่ว่าจะเป็นก่อสร้างหรือธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ กำไรได้เท่าไหร่และกำไรไปไหนเนาะอันนี้เป็นสิ่งที่ทุกคนต้องรู้นะคะทีนี้กำไรหายไปไหนแล้วรู้ว่ากำไรได้เท่าไหร่เนี่ยมันควรจะรู้ตอนไหนมันใช่รู้ตอนที่จบโปรเจกต์หรือเปล่าหรือมันควรจะรู้ตั้งแต่ต้นหรือมันควรจะรู้ตลอดเวลานะคะเราสามารถวิเคราะห์หา ว่าโครงการของเราหรืองานที่เราทำหรือ budget ที่เราทำนะคะ การก่อสร้างบ้านหลังนี้นะ เรามีกำไรเท่าไหร่เราควรจะรู้แบบเรียลไทม์ซึ่งถ้าคุณรู้จัก Budgeting รับรองว่าคุณก็จะเข้าใจเนาะว่า โครงการที่คุณทำหรือบางคนมารู้ตอนสุดท้ายเช่นปิดโครงการแล้วเขาดูตัวเลขหน่อยพอมาดูเสร็จเกิดอะไรขึ้น ไม่เป็นกับไม่มีกำไรเหมือนตอนที่คิดไว้ตอนแรกหรือว่า ทำไปแล้วนะคะ เอ่อขาดทุน หรือทำไปแล้วนะตัดตัดงบประมาณไม่ถูกเออคือมันมีหลายเหตุการณ์มากเพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเรามาดู Budgeting ขั้นเทพแต่ก่อนอื่นต้องรู้จักก่อนว่า Budgeting มันคืออะไรนะคะทีนี้นะเดี๋ยว จะสอนเรื่องของการ ดู Budgeting ก่อนนะคะอันนี้จะเป็นเป็นคร่าวๆนะคะเป็นคร่าวๆให้ดูว่า เวลาที่เราจะทำ Budgeting เนาะ อันนี้เป็น Budgeting ของจริงเนาะ ทีนี้เวลาให้ดูเวลา ดูนะคะ Budgeting เนี่ยจะประกอบกันไปด้วยงวดก่อนนะเอาเอาคอนเซ็ปต์ง่ายๆก่อนเลยนะคะให้คุณเข้าใจเรื่องของ Budgeting ก่อนบางคนอาจจะทำในเรื่องของ บี โอ คิว นะนี่การทำ บี โอ คิว เนี่ยมันจะไม่ใช่ฟอร์มนี้ บี โอ คิว ก็คือการถอดปริมาณค่าของค่าแรงค่าของค่าแรงไปเรื่อยๆแต่มันไม่สามารถจะบอกคุณได้ว่า เฮ้ยทำไปแล้ว งวดไหนที่ คุณติดลบงวดไหนคุณจ้างเกินงวดไหนคุณจ้างไม่ครบงวดไหนที่ยังไม่มี พี อาร์ พี โอ เข้าใจไหมเพราะฉะนั้นนะ อันเนี้ยนะคะมันจะต่างกันจากการทำ บี โอ คิว คุณต้อง เอ่อลืมเรื่องของ การคำนวณ บี โอ คิว ไปก่อนเลยเช่น วิธีการทำแบบแบบนี้นะ เวลาจะทำต้นทุนอะไรก็แล้วแต่ขอ บี โอ คิว หน่อย นี่พอขอ บี โอ คิว ใช่คุณรู้ budget แต่คุณไม่รู้ว่าณวันที่คุณทำไป เอ่ออีกสามเดือนข้างหน้าอีกหกเดือนข้างหน้าในวันที่คุณยังทำโปรเจกต์ไม่จบ คุณมีกำไรหรือคุณขาดทุน และขาดทุนเพราะอะไรและกำไร หายไปเพราะอะไรเพราะฉะนั้นอันนี้มันจะเป็นตัวคอยบอกคุณแบบเรียลไทม์แบบตลอดเวลา เพื่อให้ คุณไม่พลาด จนจบโครงการทีนี้หน้าตา Budgeting นะคะมันจะแบ่งเป็นงวดก่อน งวดก็คืองวดที่เราจ่ายผู้รับเหมาจริงเลย สมมติในกรณีที่ คุณเป็นผู้รับเป็นผู้รับเหมา ไปรับเป็นบริษัทรับสร้างบ้านไปรับงานจากลูกค้า พยายามแบ่งงวดลูกค้าไอ้คำว่างวดเนี่ยค่ะ งวดหนึ่งงวดสองงวดสาม พวกนี้ พยายามแบ่ง ให้มันใกล้เคียงกับงวดที่รับลูกค้าแล้วก็งวดจ่ายผู้รับเหมา ถ้าคุณแบ่งไม่ตรงกันเช่น งวดลูกค้างวดหนึ่งผู้ผู้รับเหมางวดหนึ่ง บางทีรับเงินลูกค้ามา จ่ายผู้รับเหมายังไม่ได้หรือ ต้องจ่ายผู้รับเหมาแล้วแต่ยังไม่ได้เบิกเงินลูกค้ามาเพราะงวดมันไม่ตรงกันเพราะฉะนั้นพยายามทำงวดให้ตรงกัน สไลด์ให้ใกล้เคียงกันแล้วก็ตรงกัน นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำงวดเนาะ งวดผู้รับเหมาอาจจะซอยน้อยเออซอยถี่กว่ากว่าลูกค้าก็ได้เช่นลูกค้าจะมีหกงวดผู้รับเหมาอาจจะมีสิบงวดก็ได้ นะคะให้รับเงินลูกค้ามาแล้วก็มาจ่ายผู้รับเหมาพยายาม balance งวดให้ให้มัน เอ่อเป็นในแนวนั้นเนาะบางทีเนี่ยผู้รับเหมางวดผู้รับเหมาต้องทำฝ้าแล้วเขาก็ทำฝ้าแต่งวดลูกค้า ยังไม่ได้ให้ทำฝ้าเพราะฉะนั้นไม่เก็บเงินลูกค้าไม่ได้ถูกไหม มันก็เลยจะกลายเป็นว่า เอ่อผู้รับเหมาเขาจ่ายคุณก็ต้องควักเงินในส่วนอื่นไปจ่ายผู้รับเหมาเขาทำงานเสร็จแล้วเขาก็ต้องได้เงินถูกปะแต่เรายังไม่ได้เงินก้อนนั้นจากลูกค้าแบบนี้มันจะทำให้คุณไม่ balance ตัวเลขกัน เพราะฉะนั้นการทำงวดนะคะคุณก็ต้องไปสไลด์งวดออกมาอันนี้คือช่องที่หนึ่ง ช่องที่สองก็คือเรื่องของปริมาณงานและในแต่ละงวดงานนะคะควรจะมีปริมาณงานอะไรบ้างอย่างเช่น งวดที่หนึ่งมีเรื่องของฐานรากคานเสา พื้นชั้นหนึ่งต่อหม้อ นะคะงวดที่สอง สองทับหนึ่งเป็นคานเสาพื้นชั้นสองบันไดคาน คอสลอก่ออิฐ นะสองทับสองอยู่ที่โครงหลังคาและมุงหลังคามันจะสไลด์ออกมาเป็นงวดแบบนี้เลยทีนี้ รายละเอียดนะคะในแต่ละงวดในแต่ละงานอันนี้คุณสามารถไปสไลด์ได้ จากนั้นอันนี้คือสำคัญมากเมนวัสดุจัดหาและเสาคืออะไรนะคะ เมนนะเมนก็คือช่างที่คุณจ้างเหมา หลัก ส่วนใหญ่ช่างที่คุณจ้างเหมาหลักมันจะเป็นช่างที่ ทำตั้งแต่ฐานรากคานเสา นะคะอาจจะไม่ได้ทำหลังคาอาจจะไม่ได้ทำการก่อ แต่ส่วนใหญ่เขาก็จะรับ คานเสาก่ออิฐเนี่ยแหละนั่นคือช่างเมน นะคะวัสดุจัดหาหมายความว่า นะวัสดุจัดหาหมายความว่า วันนี้คุณจะซื้ออะไรบ้าง วันนี้คุณจะซื้ออะไรให้กับช่างบ้าง จะเห็นว่าอย่างสมมุติในกรณีข้อที่หนึ่งงวดที่หนึ่งนี้นะคะ ช่างเมนได้ เก้าหมื่นเจ็ดพัน วัสดุจัดหาไม่มี พอมาช่องต่อไปงวดที่สองวัสดุจัดหาจะไปอยู่ในโครงหลังคาและ มุงหลังคาทั้งหมด นะคะแสดงว่าช่างเมนไม่ได้ทำบริษัทจะจัดหาอันนี้ขึ้นอยู่กับ นโยบายของบริษัทสมมติของครูปุ๊กนะคะ หลังคาบวกมุง นะจะเป็นช่างสับเลย หรือบางทีถ้า ช่างเมนเขาสามารถมุงหลังคาได้เขาสามารถมุงหลังคาได้อาจจะกลายเป็น ช่างเมนรับงานมุงหลังคาแต่กระเบื้องมุงหลังคามาอยู่ที่วัสดุจัดหาอันนี้ขึ้นอยู่กับ นโยบายของบริษัท บางบริษัทเหมาหมดบางบริษัทเอาแต่ค่าแรงบางบริษัทใช้บริษัทเป็นผู้จัดหาของนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย การเปิด Budgeting ตั้งแต่แรก การทำวิธีการทำงานมันง่ายก็คือหนึ่งจัดซื้อ จะดูในช่องบริษัทจัดหา เขาต้องซื้ออะไรบ้างเขาก็จะดูช่องนี้เลยว่าเพราะเขาต้องซื้อกระเบื้องนะ ซื้อสุขภัณฑ์ ซื้อประตูหน้าต่างอลูมิเนียม เป็นเนี่ยจะซื้อจะรู้แล้ว เตรียมเปิด พี โอ ได้เลย เปิด พี โอ รอได้เลยแล้ว พี โอ มันจะถูก run แบบ auto run แบบ auto ก็คือ พี โอ ที่หนึ่งเป็นเรื่องของเหล็ก พี โอ ที่สองเป็นเรื่องของ โครงเหล็กหลังคา พี โอ ที่สามเป็นเรื่องของกระเบื้องห้องน้ำเนี้ยเขาจะถูก run ออกมาเลย แล้วก็ถึง timing ที่ต้องการมี พี โอ รอแล้ว ว่าต้องซื้ออะไรบ้าง อันนี้คือช่องวัสดุจัดหา ซึ่งนะคะ การจ้างเหมาช่างเมน ถ้าคุณได้ช่างเมนก็คือช่างโครงสร้างสมมติว่าวันนี้เขาสามารถซื้อปูนซื้อเหล็กได้ ของแรงจะอยู่ที่เขาหมดเลย อ่ะในกรณีที่สองเกิดช่างเมนของคุณนะคะไม่ได้สามารถซื้อของและ ของทั้งหมดได้ อาจจะเหมาของแรงไว้ แล้วให้บริษัทซื้อของให้แล้วไปตัดงบ ก็ได้อีกเหมือนกัน เพราะฉะนั้นวัสดุจัดหามันก็จะมาอยู่ในช่องวัสดุจัดหา หรือสาม ฉันเอาแต่ค่าแรงค่าของฉันไม่ยุ่งเลยเพราะฉะนั้นค่าของทั้งหมดจะอยู่ในบริษัทจัดหาทั้งหมด ก็ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นการทำ budget ตั้งแต่แรกคุณต้อง plan เลยว่า งวดงวดนี้คุณจะใช้ของแรงงวดนี้คุณจะใช้แต่ค่าของ งวดนี้เอ่อคุณจะจ่ายเขาแบบซื้อของไปตัดมันจะถูกดีไซน์ตั้งแต่แรกตามนโยบายบริษัทแล้วจัดซื้อทำง่ายบัญชีจะทำ voucher รอทำง่าย เอ่อช่างจะไปจ้างเหมารู้เลยว่าต้องจ้างแบบไหน อันที่สามช่างสับ ช่างสับเนี่ยนะคะ เอ่อโดยปกติแล้วช่าง sub เนี่ยนะของปุ๊กก็จะมีเนาะเช่นอลูมิเนียมประตูหน้าต่างมีงานฝ้า มีงานไฟพวกนี้ช่างโครงสร้างหรือช่างเมน เขาจะไม่ได้ดำเนินการเขาจะไม่ได้ทำนะคะนี่พอเขาไม่ได้ทำเนาะเราก็ต้องไปจ้างช่าง sub มานี่การจ้างช่าง sub หน่วยงานที่จ้างเหมาช่างเขาก็จะรู้แล้วว่าอ๋อช่าง sub ประกอบไปด้วยหนึ่ง สอง สี่ ห้า หกตามรายการนี้เขาก็จะไปจ้างมาตัด budget แล้วเวลา จ้างช่าง มันจะมีราคา budget อยู่ถูกไหม ทีนี้เราก็จะรู้แล้วว่าเวลาเราจ้างเราควรจะไม่จ้างเกินเท่านี้บาทตาม budget นะ ถ้าเกินจาก budget นี้กำไรจะหายไปเท่าไหร่มันจะถูกบีบกลับมาได้เลยแล้วเวลาคุณหา แล้วเวลาคุณหาว่า ตัวไหนเป็นตัวที่เกินที่ทำให้ budget เพี้ยน คุณก็เทียบจากงวดนี้ได้เลย เวลาคุณเปิดซื้อของปุ๊บคุณเอา พี โอ มาตัด เอามาตัดเลยว่างวดที่หนึ่งสมมติเราต้องจ่ายงวดที่หนึ่ง เก้าหมื่นเจ็ด งวดที่หนึ่ง เก้าหมื่นเจ็ด วันนี้เกิดมีจ่ายช่างไปหนึ่งแสนคุณรู้ตั้งแต่งวดแรกเลยว่าเกิน budget งวดที่หนึ่งแล้วนะ พอเกิน budget งวดที่หนึ่งไปเท่าไหร่ ดีดตัวเลขแล้วอย่างสมมติ กำไร นะคะ กำไรเท่านี้บาทเป็นคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์นะสมมติคิดเป็นกี่กี่เปอร์เซ็นต์คุณสามารถที่จะทำยังไงคะ รู้เลยว่ากำไรณวันนั้นไหน คุณต้องจ่าย เก้าหมื่นเจ็ดพัน คุณไปจ่ายแสนห้าหรือคุณไปจ่ายหนึ่งแสน ทำให้ margin คุณจากสามสิบเหลือ ยี่สิบเก้าจุดแปด แล้วนะ อย่างเงี้ยคุณจะสามารถเช็คแบบ real time ได้เลยว่า margin คุณ หายหรือคุณเพิ่มสมมติ เก้าหมื่นเจ็ดพัน แล้วคุณไปจ่ายจริงๆ แปดหมื่น เฮ้ยกำไรคุณจากสามสิบเป็นสามสิบเอ็ดแล้วนะ เช็คแบบ real time ได้เลยไม่จำเป็นจะต้องไป รู้ตอนจบของโปรเจกต์คุณสามารถรู้ณวันนั้นๆได้เลยว่าแต่ละโปรเจกต์ คุณคุณ manage มาแล้วเนี่ยคุณสามารถทำแบบนั้นได้เลย เข้าใจไหมเพราะฉะนั้นนะคะ การทำ budgeting ไม่เหมือนคุณถ้า บี โอ คิว คุณก็แค่ปริมาณของปริมาณ ค่าแรงไปจ้าง แต่คุณรู้ไหมว่ากำไรมันเหลือเท่าไหร่คุณรู้ไหมว่าเกิดจากงวดไหนเพราะเราถอด บี โอ คิว คุณถอดงวดเลย คุณไม่สามารถจะแยกเป็นงวดงวดได้คุณไม่สามารถจะมา manage ได้ว่าอันนี้ฉันซื้ออันนี้บริษัทซื้ออันนี้ผู้รับเหมาซื้ออันนี้ช่าง sub คุณ manage อย่างนั้นไม่ได้เพราะว่ามันไล่เป็น step ลงมาหมดเลยเรียงกันมาเลยตาม บี โอ คิว นะถ้าใครคนคงนึกนึกภาพ บี โอ คิว ออกแล้วเนาะที่มันจะเป็นข้อๆเรียงลงมาแต่ budget เนี่ย น้อยคนที่จะทำและเข้าใจมันเพราะฉะนั้นวันนี้คือ budgeting ที่คุณจะต้องไปดูนะคะแล้วคุณปุ๊กเอ่อ consult หลายบริษัทมากเวลาไปเจาะเรื่องของกำไรขาดทุนหรือว่าไปเจาะว่าให้โครงการนี้กำไรเท่าไหร่แล้ว เอาเป็นว่าพนักงานบัญชีบางคนนะ ยังไม่เข้าใจยังหาจุดจุดที่มัน ขาดทุนไม่ได้สมมติปิดมาโไม่ได้ดูกำไรขาดทุนเลยปิดมาตอนงานจบ อ่ะ อ่านจบมาคุณคิดกำไรเท่าไหร่ จากคิดว่า margin สามสิบเหลือสิบเหลือสิบห้า บางคนเหลือหลักตัวเดียวด้วยซ้ำแล้วถามว่าพี่ปุ๊กถามกลับว่า มัน ขาดทุนจากตัวไหน คนที่คีย์อยู่มันก็ยังไม่รู้เลย นะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือการที่คุณไม่ได้ดำเนินการเรื่อง Budgeting ถ้าเกิดคุณทำเรื่อง Budgeting แล้วคุณตัดงบอยู่เรื่อยๆคุณค่อยๆทำ revise ทุกเดือน revise สามเดือนครั้งก็ได้ถ้าโครงการนี้คุณคิดว่าสร้างสิบเดือนเสร็จ คุณอาจจะ revise มันสามเดือนครั้งหนึ่ง revise budget ก็ได้แต่คุณ revise ทุกเดือนทุกเดือนคือพนักงานที่ที่ที่ทำค่าใช้จ่ายเขาจะถูกอัดขึ้น พี โอ แล้วก็มาตัด ตัดงบเลยตัดให้งวดทุกทุกงวด พอตัดงบทุกงวดแล้วก็จะรู้แล้วว่าอ๋องวดนี้นะ มันสามารถ ตัดออกมาแล้วนะคะกำไร ตัดออกมาแล้วขาดทุนพอเรารู้แล้วว่ามันยังมีข้อดีอะไรสมมติว่าวันนี้ ในหมวดที่สมมติคุณเป็น รับสร้างบ้านใช่ไหมหรือคุณเป็นผู้รับเหมาเนี่ย สมมติงวดเออทั้งหมดเนี่ยคุณคิดว่าคุณมี budget ในการก่อสร้างเก้าแสนบาท แล้วคุณณวันที่คุณจะปิดงานคุณทำไปแค่แปดแสน แล้ววันนั้นเกิดลูกค้าบอกซ่อมนี่หน่อยแถมนั่นหน่อยคุณมี budget เหลือหนึ่งแสนใช่ไหม คุณทำให้ลูกค้าได้ เอ่อ ส่งมอบให้แบบแก้ไขงานได้แบบคุณไม่ต้องกังวลอะไรอันนั้นคือข้อดีคุณจะได้รู้ว่าอ๋อ งบมันเหลือเท่านี้นะ budget มันเหลือเท่านี้นะเวลาทำออกมาแล้วอะ คุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันดี เฮ้ยหรือบางโครงการ คิดว่าเก้าแสนอันนี้ล้านหนึ่งแล้วลูกค้าให้แถมอาจจะแบบ แถมไม่ได้อันนี้มันจะเป็นอีกข้อนึงที่คุณเอาไว้ประเมินว่า คุณจะคุณจะแก้ไข งวดสุดท้ายยังไงเพราะไอ้งวดสุดท้ายเนี่ยมันเป็นงวดเก็บงานละ บางทีแบบมันเก็บเยอะมากจนคุณต้องแบบใส่เงินเข้าไปอีก คนที่ทำก่อสร้างจะรู้ดีงวดสุดท้ายมันจะค่อนข้างยากในเรื่องของเก็บงานถูกไหมฉะนั้นงวดสุดท้ายเนี่ยคุณพยายามเก็บ ดูรายละเอียด นะคะแล้วก็พยายามดูว่า เฮ้ยคุณเหลืออะไรเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าคุณไปดูทีเดียวเนี่ยคุณอาจจะช็อกไปเลยก็ได้เฮ้ยกำไรหายไปหลายแสน หรือบางทีคุณอาจจะแบบเฮ้ยกำไรเยอะขนาดนี้เลยมันต้องมีอะไรผิดหรือเปล่าอันนี้มันต้องมารู้กันอีกนะแต่ถ้าเกิดคุณใช้วิธีนี้ วิธี Budgeting ของคุณปุ๊กนะคะมันจะสามารถ ใช้อันเดียวได้และคำถามหนึ่งคือ อ่ะใช้ budget รู้กำไรแล้วเราจะสั่งของดูในนี้ได้ไหมจะบอกได้เลยว่า ในนี้ใช้ได้หมดเลยนะ อย่างเงี้ย เรามีหน้ารวมใช่ไหมคะแล้วเราก็มี หน้าเอ่อซื้อของ แล้วก็บอกด้วยว่าช่างเป็นผู้จัดหานะอันนี้ผู้รับเหมาเซ็นรับหน้างานนู่นนี่นั่นอันนี้เราจะบอก detail เอาไว้ใน Budgeting เลยคนที่เป็นวิศวกรดูปุ๊บรู้เลยว่าอ๋อ อันนี้ทำแบบนี้อันนี้ทำแบบนี้อันนี้ทำแบบนี้นะคะ สรุปราคาช่างเลยอ่ะ อันนี้ก็จะบอกเลยว่ามีอะไรเท่าไหร่ บอกราคาเป็นหน่วยเป็นต่อหน่วยได้หมดเลย แล้วก็อีกอันหนึ่งใบสรุปปริมาณงานใบสรุปราคาวัสดุ อ่าเห็นไหมเขาก็จะมีราคา สุขภัณฑ์เห็นไหมเขาก็จะถอดปริมาณไว้แบบนี้เลย ซึ่งถ้าคุณถอดอยู่ใน budget อันเดียว คุณไม่ต้องมี บี โอ คิว ก็ได้คุณมีอันนี้เลยแล้วบริษัทบริษัทก็สามารถจัดซื้อได้ตามนี้แต่ก่อนสั่งคุณอาจจะให้ทวนกันก่อนนิดนึงก่อนจะมี พี อาร์ พี โอ ควรเรื่อง